สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ อ่าวันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋างวดประจำวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแบ่งปันเนาะ อ่าสำหรับของวันที่ เจ็ด แอดก็หลุดไปนะคะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี่ เอฟ ซี ด้วยนะคะ อ่าให้เด่นไปที่ หนึ่ง หก สาม วิ่งรูดที่หนึ่งเนาะดู สามมาก็มาแต่หลักร้อยนะคะ พี่น้องจ๋าส่วนหกกับหนึ่งนี้ไม่มาเลยนะคะอ่าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยอีกครั้งเนาะพี่น้องจ๋าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไปเนาะ อ่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อสำหรับของวันที่แปดด้วยนะคะ พี่น้องจ๋านำไปพิจารณาดูก่อนก็ได้นะคะ อ่าก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ อ่าเพราะว่าแอดเองก็ไม่รู้นะคะ ว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆเช่นเคยเนาะ อ่ามาดูกันนะคะ พี่น้องจ๋าว่าตัวเด่นแอดมีอะไรกันบ้างนะคะ สำหรับตัวเด่นนะคะของแอดพรุ่งนี้นะคะมีหก เจ็ด นะคะ มีหกมีเจ็ด แล้วก็มีเก้านะคะ มีหกมีเจ็ดแล้วก็มีเก้าเนาะ อ่า ส่วนตัวที่แอดจะ รูดนะคะ ก็คือหก ถ้าใครไม่ชอบหกสามารถนำเจ็ดกับเก้าไปพิจารณาได้นะคะ อ่าหกก็จะมีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้านะคะ อ่ะเรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะว่าจะเน้นไปใน ตัวไหนนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะก็จะมีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ นะคะ หกเจ็ด แล้วก็หกแปดนะคะพี่น้องจ๋าอ่ะถ้าชื่นชอบเหมือนกันเนาะก็จดไว้แคปไว้เพื่อนำไปเป็นแนวทางนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องจ๋า ก่อนออกไปนะคะแอดก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่มาใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาแอดลงเนาะ อ่าก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ